เหมือนมีคนรู้ทัน พอขึ้นมาปุ๊บเขาพูดเลยว่ายินดีต้อนรับสู่ชั้นหนึ่งค่ะทั้งที่เรากดมาชั้นสิบสองอันนี้กบย่างน่ากลัวมากมาเป็นตัวเลยอะ ซึ่งคิมชอบอาหารเสฉวนมากเพราะว่าอาหารเสฉวนเป็นอาหารที่แบบว่าเข้ากับปากคนไทย อร่อยที่สุดตั้งแต่ที่คิมเคยกินมาแล้ว ยิ่งเดินมาชั้นบนยิ่งเหมือนแม่กำปอง จริง ๆ นะ มันแบบมีความใกล้เคียงกับแม่กำปองไอ้มีขากบด้วย อันนี้น่ารักมาก เป็นเสี่ยวหลงเซียที่เป็นสีชมพู แล้วผ่าน signature ที่มันเป็น signature ของฉงชิ่งด้วย ที่มันจะเป็นรถไฟขับผ่านตึกอะตึกนี้ ซึ่งตอนนี้มีแต่คนเข้ามารุมบอกว่าถ่ายรูปด้วยไหมถ่ายรูปด้วยไหม
Cream Chubby Cheek.
Hi hi ค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะออกจากฮาร์บินกันแล้ว เตรียมมุ่งหน้าสู่ฉงชิ่งนะคะ ก็วันนี้เนี่ยเรามีบินตอนประมาณหนึ่งทุ่ม ซึ่งตอนนี้ก็กำลังเก็บของอยู่ก็จะเห็นจากด้านหลังได้นะคะว่าห้องค่อนข้างรกเลย พอเสื้อผ้าใหม่ที่ซื้อมาเนี่ยมันก็งอกเงยขึ้นมาเรื่อยๆ ก็เลยว่าจะต้องเกิดการยัดเสื้อผ้าลงนิดหนึ่งซึ่งอันนี้อยากจะมาโชว์ผิวให้ดูว่าหลังจากที่เราบำรุงผิวหน้าด้วยฟิลมูหยวนเนี่ย ผิวของเราหน้าสดเนี่ยดีขนาดไหน เป็นไง ตอนมาจีนอันนี้คิมก็ไม่ลืมที่จะพกตัวครีมโลชั่นขวดเขียวมานะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือว่าหมดไปแล้วเพิ่งหมดเมื่อเช้าเลย เนี่ยคือถึงขั้นต้องแบบเปิดขวดใช้แล้วแล้วก็คือเทออกมาให้หมด ถ้าเกิดว่าใครที่พบปัญหาที่ว่ามันยังมีครีมหลงเหลืออยู่ในขวดอะไรเงี้ยแล้วอยากเทมันออกมาให้หมดอะก็สามารถเปิดตรงนี้ได้ตามปกติเลยนะคะ แล้วก็เทโลชั่นมันออกมา ไม่จำเป็นที่ต้องตัดนะ เพราะว่าแค่เคาะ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 แบบว่าแค่เคาะแบบแรงๆนิดนึงอะมันก็ออกมาหมดแล้ว ซึ่งอันเนี้ยก็คือหมดแบบหมดเกลี้ยงเลย เดี๋ยวจะต้องไปซื้อที่ฉงชิ่งเพิ่ม แต่ไม่เป็นไร เพราะว่าอยู่ที่จีนเราหาซื้อง่ายอยู่แล้ว อยู่ที่จีนที่ Wow Color ก็มีที่ The Color List ก็มี ก็เดี๋ยวยังไงเราก็ต้องไปซื้อเครื่องสำอางที่นั่นอยู่ดี เดี๋ยวก็จะแวะซื้อตัว Watercome ด้วย แต่ว่าที่ขายตามร้านพวกนั้นอะมันจะขนาดเล็กนิดนึงแบบมันจะแค่ประมาณแค่ร้อยสี่สิบกรัม แต่ว่าอันนี้ที่คิมขายอะมันคือสองร้อยยี่สิบกรัม ก็คือเป็นขวดใหญ่ที่สุดของที่เขามีแล้วอืมซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้อยู่จีนแล้วก็อยากหาซื้อนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้ตามช่องทางที่คิมขึ้นมาให้ได้เลย ซึ่งใช้แล้วก็จะช่วยในเรื่องของการทำให้ผิวขาวใสเนียนนะคะ เนี่ยอย่างขนาดคิมอยู่ในที่อากาศที่แบบว่าค่อนข้างแห้งขนาดเนี้ย ผิวของคิมมันยังชุ่มชื้นอยู่เลยเนี่ยเห็นปะชุ่มชื้นมาก แล้วก็ขาวใสมากด้วย อืมซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่อยากผิวขาวใสเนี่ยก็สามารถลองใช้ได้นะคะ ตัวนี้ดีมากๆ แล้วก็เห็นผลจริง ลดความเหลือง ลดความคล้ำ เพิ่มความชุ่มชื้น โอเคค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ขอตัวไปเก็บของก่อนแป๊บนึง แล้วก็เดี๋ยวสักประมาณบ่ายสองก็จะออกจากห้องกันละ ไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมบ่ายสองออกจากห้อง เพราะว่าที่จีนมันเช็คเอาท์ตอนบ่ายสองนะคะ จะไม่ได้เหมือนที่ประเทศอื่นที่แบบว่าเช็คเอาท์ตอนเที่ยง ชอบข้อดีของที่จีนตรงนี้ก็คือว่าเช็คเอาท์ตอนบ่ายสอง ตอนนี้มาเดินที่ห้างเดิมเมื่อวานนะคะ ก็คือว่าพาหนุ่มๆมากินข้าว แต่ว่าคือเรากินข้าวแล้วเมื่อเช้า ก็เลยว่ามาสั่งเป็นไอติมโยเกิร์ต หน้าตาเหมือนโยเลอร์เลยนี่อันนี้คือครีมสั่งเป็นถ้วยเล็กมานะคะ ก็ใส่ท็อปปิ้งได้หนึ่งอย่างครีมก็เลือกเป็นซอสช็อกโกแลตไปคือความจริงเกอบอกให้สั่งเป็นไซส์กลาง แต่ว่าคือครีมไม่ได้อยากกินเยอะครีมอยากกินแค่นิดเดียว อย่างนี้ของพอสอสั่งเป็นไซส์กลาง ก็จะเป็นไซส์นี้ อันนี้ของครีมไซส์เล็ก แล้วอันนี้คือเขาแถมกบมาด้วย นี่ ความจริงคืออยากใส่ท็อปปิ้งให้มันเป็นแครกเกอร์ด้วยอะแต่ว่ามันคือมันเลือกได้อย่างเดียวก็ไม่เป็นไร เอาอย่างเดียวก็ได้ อร่อยเหมือนเยาๆเลย ที่ตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นโยโร่แล้วอะรสชาติเหมือนกันเลยดิเหมือนที่กินโยโร่เลยก็คือแพ็กเกจก็เหมือนด้วยแต่ว่ามันไม่ได้ชื่อว่าเหยาๆมันคืออะไรอะซาลูดเหรอไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่าแต่ว่าอร่อยรสชาติเหมือนกันเลยอร่อยไอติมมันแบบเปรี้ยวๆหวานๆวิตรงนี้มีสเก็ตด้วยมีไอซ์สเก็ตด้วยตรงนี้มีไอซ์สเก็ตด้วยอ๋อไม่ใช่ไอซ์สเก็ตคนเขาเล่นฮอกกี้กันนี่ไงที่นายกแพทองธารเรามาแข่งเชียร์ไอซ์ฮอกกี้ครึ่งฝั่งจะเป็นฮอกกี้อีกครึ่งฝั่งจะเป็นเล่นสเก็ตได้ตอนเด็กแม่เคยพาไปเล่นที่เมกะบางนาแต่ลืมวิธีเล่นไปแล้วว่าเล่นยังไงน่ากินอ่ะน่ากินทุกอย่างเลยอ่ะวันนี้อากาศดีมากมีแดดไม่หนาวเลยเดี๋ยวนี้เราจะพาทุกคนไปกินข้าวเหลืองเมี่ยนกันนะคะเมื่อคืนวันแรกที่เราเคยมากินซึ่งติดใจกับข้าวเหลืองเมี่ยนมากข้าวเหลืองเมี่ยนที่ร้านนี้อร่อยมากเอาว่ากินข้าวเหลืองเมี่ยนของที่จีนมาหลายร้านอะชอบร้านนี้ที่สุดแล้วคือความจริงอันนี้คือคิมไม่หิวนะเพราะว่าคิมกินข้าวมาแล้วก่อนที่ออกจากห้องแต่คือว่าเออส่งท้ายก่อนกลับก็เลยว่าพยายามยัดกินหน่อยก็ดีเพราะไม่งั้นคงคิดถึงรสชาตินี้อีกนาน เมื่อกี้ของแถมที่ร้านไอติมแถมมานะคะน่ารักมาก แถมมาสองอันเพราะว่าเราซื้อสองถ้วย เดี๋ยวเอากลับไปให้หมาเล่น นี่มาแล้วข้าวเหลืองเมี่ยน ก็คือสั่งเหมือนเดิมที่วันนั้นสั่งเลย ทุกคนจะได้เห็นคลิปก่อนหน้านี้แล้ว อร่อยมากเลยมาซ้ำอร่อยมากแล้วอันนี้ก็คือซาวขาวที่สั่งไปนะคะ ก็คือกินแค่นี้แหละเพราะว่าความจริงเราไม่ได้หิวแค่ว่าอยากเฉย
没有，我他一份都不够吃。
อร่อยเหมือนวันนั้นเลยรสแบบเดียวกันเลย แล้วเราสามารถแบบ add เป็นฮอทดอกเพิ่มได้ จะสั่งเป็นบะหมี่เย็นนะคะ ทานเสร็จแล้วนะคะ คือเมื่อกี้ทานไปนิดเดียวเอง เพราะว่าอิ่มมาก แค่ว่าอยากกินเฉยๆ แค่กินแบบคำสองคำแค่พอให้รู้รส วันนี้แดดดีมาก เดี๋ยวเราจะมุ่งตรงไปที่สนามบินกันละ แต่เดี๋ยวตอนนี้คือแวะไปร้านนวดของพอสอแป๊บหนึ่ง นี่สถานที่ที่คุ้นเคย ถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปเมื่อวานก็จะคุ้นสถานที่นี้นะคะ ก็คือเป็นร้านนวดของพอสอคนนี้นั่นเอง อันนี้ก็คือประชุมกันอยู่นะคะ ว่าจะไปสนามบินกันกี่โมง ก็เดี๋ยวเลือกเวลากันว่าจะไปสนามบินกี่โมง แล้วหลังจากนั้นก็เรียกคนขับรถมารับ มัดผมขึ้นแล้วนะคะ เมื่อกี้ปล่อยผมรุงรังมากมัดผมแล้วสบายขึ้นเยอะเลย บวกกับที่วันนี้ไม่ได้สระผมด้วยดีนะที่ใช้ยาสระผมของ Watercome เนี่ย จะมัดผมจะปล่อยผมก็จัดทรงง่าย ดูดิ ขนาดมัดยังสวยเลย ผมเฉยๆนะไม่ได้คนหรือคนด้วยก็ได้ ชอบแดดวันนี้มากเลยอะอบอุ่นมาก คือวันนี้ที่คิมใส่อย่างเงี้ยคือร้อนนะ ความจริงควรจะใส่น้อยกว่านี้ เพราะวันนี้แดดออก มันไม่ต้องใส่หนาขนาดนี้ แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่ากระเป๋าเดินทางคือเต็มแล้ว
ขึ้นรถแล้ว
ตอนนี้ก็ไปสนามบินกันนะคะ ถึงสนามบินแล้ว อันนี้กำลังรอเช็คอินนะคะ วันนี้คือแดดเยอะจริงๆอ่ะแบบตอนนี้เป็นเวลาประมาณสี่โมงแล้วอ่ะแดดยังเยอะอยู่เลยอ่ะตอนนี้เข้ามาใน gate แล้วนะคะ เดี๋ยวก็ช้อปปิ้งอะไรกันเล็กๆน้อยๆแล้วก็เดี๋ยวจะไปรอที่ หน้าประตูขึ้นเครื่องละเพราะว่าวันนี้ถือว่ามาค่อนข้างเร็ว เพราะว่ารอบบินเนี่ยคือหนึ่งทุ่มแต่ว่าตอนนี้คือเป็นเวลาห้าโมงซึ่งถือว่ามาค่อนข้างเร็วมากเพราะยังไงออกไปอยู่ข้างนอกก็ไม่มีที่ไปอยู่ดีในฮาร์บิน ก็เลยว่ามารอที่สนามบินแล้วกัน เดี๋ยวมารอดูกันนะคะว่าพอถึงที่ฉงชิ่งแล้วเนี่ยเราจะไปเล่นอะไรกันบ้าง ตอนนี้มานั่งเล่นรออยู่ที่หน้า gate แล้วนะคะทุกคนก็คือเล่นไพ่นกกระจอกกันอยู่ในโทรศัพท์ แต่คิมเล่นไม่เป็น ก็เลยว่า นั่งดูหนัง คือพี่หยางหายไปมาสักพักหนึ่งแล้วพอทีนี้ก็มากับ เค เอฟ ซี แบบชุดใหญ่ มีไอติม มีทาร์ตไข่ มีเฟรนช์ฟรายอะไรมาเต็มเลยด้วยนะ น่ารักมาก ดูแลอย่างดี ตอนนี้หิวแล้วนะคะ ก็เมื่อกี้แวะไปซื้อ เค เอฟ ซี มากิน คนอื่นไปหาดูอย่างอื่นกิน แต่คือครีมหิวมากแล้วก็คือ เดินไปตรงข้ามก็คือซื้อกินเลย กินเท่านี้ละ ไม่กินละ ไม่ได้อิ่มหรอกแต่ไม่อร่อย ตอนนี้ก็ขึ้นเครื่องแล้วนะคะ เดี๋ยวก็รอเจอกันที่ฉงชิ่งเลย ไม่แน่ใจว่าพอถึงฉงชิ่งแล้วเนี่ยจะพาไปกินอะไร เพราะว่าก็น่าจะได้แค่กินแล้วแหละ เพราะว่าถ้าเกิดว่าไปถึงฉงชิ่งเนี่ยมันก็น่าจะประมาณห้าทุ่มแล้ว ก็น่าจะค่อนข้างดึกแล้ว ปาร์ตี้บนเครื่องบินนะคะ อันนี้คือเกลือซื้อมาจากข้างล่าง ก็คือพวกของตุน ตอนนี้เราลงเครื่องกันมาแล้วนะคะ ก็รอกำลังเอากระเป๋าอยู่ ซึ่งอยากให้ทุกคนดูว่าผมที่เมื่อตอนก่อนขึ้นเครื่องอะที่คีมัดเป็นบันแล้วก็มัดเป็นหางม้า ให้ดูตอนปล่อย อันนี้คือแค่ปล่อยออกมาแล้วคือนั่งเครื่องมา แล้วพอลงมาก็คือไปส่องกระจกดู แล้วก็เป็นผมสภาพนี้เลย คือ Amazing กับผมตัวเองมาก คือมันไม่เป็นรอยเลยอะซึ่งยกความดีความชอบให้กับครีมนวด เพราะว่าการที่ผมมันจะไม่เป็นรอยอะผมมันต้องชุ่มชื้นแล้วก็มีน้ำหนักดีมากๆ มันถึงจะไม่เป็นรอยหลังจากที่เรามัดเสร็จ ซึ่งผมตอนนี้คือตรงเดะเหมือนตอนที่ไม่ได้มัดเลย Amazing มาฉงชิ่งคราวนี้คือพวกเราเช่ารถไว้นะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะนั่งไปหารถ ซึ่งอันนี้ไม่ได้นั่งรถนะ อันนี้คือนั่งรถเข็นที่มันเอาไว้เข็นกระเป๋าอะครีมนั่งข้างบนแล้วเกิร์ก็เป็นคนเข็น สบาย ไม่ต้องเดิน ถึงโรงแรมแล้วนะคะ วันนี้เราพักกันที่โยโรนะ คือครีมจองมาสามคืนดูก่อนว่าห้องเป็นไง ถ้าเกิดว่าโอเคก็ค่อยต่อ แต่ถ้าเกิดว่าไม่โอเคก็หลังจากที่ครบสามคืนแล้วก็ค่อยเปลี่ยน ดูบรรยากาศก็ได้อยู่นะ ขำอ่ะ เมื่อกี้พี่หยางเขาบอกว่าหม้อไฟสอบไปส่งที่ห้องได้ไหม เขาบอกว่าเขาอยากกินหม้อไฟ นี่อันนี้ห้องพักเราสวยมาก ข้างนอกก็จะแบบเป็นวิวเมืองนะฮะ นี่แล้วตรงนี้มีเป็นออนเซ็นเล็กๆด้วย แต่ว่าข้างนอกเนี่ยจะต้องถ่ายตอนกลางวัน เดี๋ยวตอนกลางวันจะถ่ายให้ดูอีกที อุ้ยเป็นกระจกรอบด้านทั้งห้องเลย สวยมาก นี่เดี๋ยวจะมาแช่ออนเซ็นตรงนี้ด้วย ตรงปลายเตียงมีโปรเจคเตอร์ด้วยนะคะโหใหญ่มาก แล้วคือราคาไม่แพงด้วย น่ากินมาก ดูเข้มข้นสุดๆ อันนี้ก็เป็นบาร์น้ำจิ้มนะคะ ซึ่งเป็นบาร์น้ำจิ้มที่ใหญ่มาก ปกติไม่เคยเห็นบาร์น้ำจิ้มใหญ่ขนาดนี้ เพราะว่าปกติแล้วบาร์น้ำจิ้มมันจะเป็นแบบว่าหลุมละเล็ก ๆ อันนี้คือแบบเป็นชามเป็นถ้วยยักษ์ ฝั่งนี้คือแบบมีเป็นของหวานด้วย คือตักได้ฟรีหมดเลยแบบเป็นของหวานเป็นของกินเล่นอะไรพวกนี้แบบเป็นยำอะไรพวกนี้นี่อันนี้น้ำจิ้มของคิมนะคะ ก็คือเป็นน้ำจิ้มซีอิ๊วทำสูตรเดิม คิมไม่ชอบกินน้ำจิ้มที่มันใส่น้ำมันอะไม่ได้ว่ากลัวอ้วนหรืออะไรนะ แต่แค่ว่ามันรู้สึกว่ามันเลี่ยน ก็เลยว่าชอบน้ำจิ้มที่แบบเป็นน้ำจิ้มซีอิ๊วมากกว่า หน้าตาเหมือนน้ำจิ้มแจ่วปะ มันอร่อยนะทุกคนสูตรเนี้ย นี่ อันนี้คือที่เราสั่งมานะคะ เขาบอกว่าร้านนี้คะแนนสูงมากในตาจงเตียนผิง ก็แน่นอนว่ามาฉงชิงทั้งที ขั้นต่ำก็คือวันละมื้อ อันนี้คือกฎ ซึ่งร้านนี้ก็จะคะแนนค่อนข้างสูงในต้าจงเตียนผิงนะคะ ก็คือพอสอเป็นคนหามา เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันว่าอร่อยจริงไหมไอ้มีขากบด้วย อ้าวมีแซ่บอะ ใส่เข้าไปเลย อันนี้คือที่พี่ชายสั่งมาให้นะคะ ก็คืออารมณ์เป็นบิงซูอะ คือตักเนื้อล้วนเลยตอนนี้ อร่อยมากคือแบบน้ำซุปแบบเข้มข้นมากๆอ่ะคือตอนนี้คือเผ็ดแบบชาร้อนไปทั้งปากแบบเวอร์คือแบบว่าแซ่บมากๆโคตร original ที่เนี่ยแล้วคือราคาถูกด้วยราคาถูกมากเมื่อกี้ที่ดูราคาแค่แบบว่าจานหนึ่งอะแค่แบบไม่กี่หยวนอะถูกมากเรื่องนี้คือไม่ได้หิวนะแค่ว่ามาเป็นเพื่อนเฉยๆแต่พอกินแล้วคืออร่อยแซ่บเป็ดก็อร่อยไม่คาวเลย
没有啊，我在这。
来了，就从晚上六点喝到早上八点。好嘞。
สวยมากลูกชิ้นกุ้งนะฮะแล้วสั่งเนื้อมาอีกจานสวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ฉงชิ่งแล้วนะคะวันนี้ก็จะเป็น day one in ฉงชิ่งเดี๋ยวรอครีมแต่งหน้าแต่งตัวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะพาออกไปเล่นข้างนอกกันก็เราตามดูนะคะว่าจะพาไปเล่นอะไรในฉงชิ่งกันบ้างซึ่งอย่างแรกเลยเนี่ยที่อยากทำในฉงชิ่งคือซื้อเครื่องสำอางก่อนเลยเพราะตอนนี้เครื่องสำอางหมด <laughs> เดี๋ยวจะต้องไปหาร้านเครื่องสำอางซื้อก่อน สวัสดีค่ะทุกคนฉงชิ่ง day one นะคะวันนี้ก็วันนี้จะเป็นวันแรกที่เราเที่ยวเล่นในฉงชิ่งนะก็เดี๋ยวตอนนี้คือรอรถมารับแล้วเดี๋ยวเราจะออกไปเล่นข้างนอกกันมาดูว่าพี่ใหญ่เขาจัดการทริปเที่ยววันนี้เป็นยังไงบ้างก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะพาไปที่ไหนแต่ก็คือแต่งหน้าแต่งตัวคือชุดพร้อมมากเวอร์ซึ่งตอนนี้ก็รออยู่ที่ล็อบบี้โรงแรมนะคะซึ่งล็อบบี้โรงแรมสวยมากเมื่อคืนที่ถ่ายให้ดูอะคือมันเป็นตอนกลางคืนอะมันก็สวยแล้วถูกปะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าในกล้องมันจะเห็นชัดหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้ก็คือตอนเช้าทุกคนดูล็อบบี้โรงแรมสวยมากแล้วมันก็จะติดกับแม่น้ำฉางเจียงตรงนี้ด้วยคือไม่แน่ใจว่าภาษาไทยคืออะไร <laughs> แต่คือภาษาจีนอะมันเรียกว่าฉางเจียงเมื่อกี้ที่คิมหันไปให้ดูมันน่าจะสะท้อนแสงแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวคิมขึ้นภาพให้ดูแทนซึ่งตรงห้องคิมอะมันก็ติดกับแม่น้ำนี้ด้วยตอนเช้าแบบเปิดมามันก็แบบเห็นเป็นแม่น้ำฝั่งนี้ซึ่งวิวดีมากๆแนะนำมากๆถ้าเกิดว่าใครที่จะมาฉงชิ่งให้มาโรงแรมนี้นะแถมมีออนเซ็นในห้องด้วยก็สามารถแช่ออนเซ็นได้แต่ว่ายังไม่ได้แช่เลยนี่เราผ่าน signature ที่มันเป็น signature ของฉงชิ่งด้วยที่มันจะเป็นรถไฟขับผ่านตึกอะตึกนี้ถนนที่ฉงชิ่งคือขับยากมากคือแบบขนาดไม่ได้เป็นคนขับอะแค่เห็นถนนก็คือคิดว่ายากมากแล้วคนขับเองก็บ่นว่ายากตอนนี้เราอยู่กันที่แถวสือจี้โขนะคะคือมันยังไม่ใช่สือจี้โขหลักจะพูดว่าไงดีอะเออคือมันเป็นโซนที่มันจะต้องเดินไปถึงสือจี้โขสือจี้โขหลายคนอาจจะคิดว่ามันเป็นชื่อร้านหม่าล่าแต่ความจริงแล้วคือในฉงชิ่งสือจี้โขมันคือย่านย่านหนึ่งที่แบบว่าเป็นย่านช้อปปิ้งงานถนนคนเดินงานกาชาดงานอะไรพวกเนี้ยเออเป็นของขายแบบเป็นอาหารแบบ street food แล้วก็พวกของขึ้นชื่อต่างๆของฉงชิ่งอะไรพวกนี้อารมณ์เหมือนแบบเป็นจ๊อดแฟร์อะเออมันอารมณ์เหมือนเป็นจ๊อดแฟร์ซึ่งความจริงแล้วอุณหภูมิตอนนี้มาประมาณสิบเอ็ดองศาโชคดีนะที่เอาเสื้อกันหนาวออกมาด้วยไม่งั้นก็คือหนาวมากตอนนี้ตอนแรกแบบคิดว่าเอ้ยมันไม่น่าหนาวมากกะจะใส่เดี่ยวออกมา แต่คิดถูกแล้วที่ว่าเอาเสื้อคลุมออกมาด้วยซึ่งตอนนี้ก็เดี๋ยวเดินเล่นไปกันสักพักว่าที่นี่มีอะไรบ้างไอติมไม้ไผ่อันนี้คืออร่อยมากคิมชอบกินอันนี้มากรอบที่แล้วก็มาเสฉวนก็มากินเหมือนกันอันนี้คือแต่ว่ารอบที่แล้วอะคือเรากินที่เฉิงตูแต่รอบนี้ก็คือเป็นที่ฉงชิงคิดว่าน่าจะรสชาติเหมือนกันแหละมันแบบเป็นของกินอะไรพวกเนี้ยแบบของกินเดินเล่นของทานเล่นนี่อันนี้กินแล้วดีต่อสุขภาพมันคือเห็ดหูหนูบะหมี่ อุ้ยขนมไข่อันนี้คิมชอบมาก เนี่ยขนมไข่อันนี้อร่อยมากอุ้ยแต่ว่าอิ่มแล้วอ่ะเอ้ยแต่อยากกินอ่ะ กินดีไหมเดี๋ยวรอเกอเดินมาถามเกอก่อนว่าเกอจะกินไหม ถ้าเกอกินเดี๋ยวกินด้วย นี่แล้วอันนี้ก็เต้าหู้เหม็น ทุกคนถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่เคยลองเต้าหู้เหม็นอยากให้ลองเต้าหู้เหม็นของที่จีนมันอร่อยมาก ตอนดมอ่ะมันเหม็นแต่ตอนกินอ่ะมันอร่อย นี่ spinner ไม่ได้เล่นนานมาก ตอนเด็กคือฮิตมาก แบบตอนคิมแบบประมาณมต้นอ่ะมันฮิตมากอันเนี้ยคิมรู้สึกว่ามันฝึกสมาธิดีนะ แบบว่าเวลาเราทำอะไรที่แบบว่าต้องพูดหรือต้องคิดอะไรนานๆอย่างเงี้ย แบบว่ามือเราว่างอะไรเงี้ยแล้วหมุนอะไรเนี้ยคือคิมรู้สึกว่ามันทำให้มีสมาธิมากขึ้น อันนี้ก็คือซื้อแบบเป็น signature ของฉงชิ่ง นี่เป็นมีแพนด้า ขวดโยเกิร์ตเขาน่ารักมาก อันนี้มันคือโยเกิร์ตแบบดื่มได้นะคะ ขวดน่ารักมาก นี่ซื้อจากร้านนี้เลย ดูขวดน่ารักมาก สิบสองหยวนเท่านั้น อ๋อเขาสามารถทำแบบเป็นร้อนได้ด้วยแบบ ไม่ต้องกินแบบเป็นเย็น แปลกปะโยเกิร์ตร้อนไม่เคยเห็น นี่อันนี้คือสั่งมาสองชุดนะคะ เป็นเต้าหู้เหม็น ให้เกิร์ลองกินให้ดู ไม่ร้อนหรอ กินเข้าไปทั้งอันเลยอะ อร่อยไหม อร่อย ร้อน <laughs> ทำปากเงี้ยร้อน
你接着碗，接着碗吃行。
<laughs> ร้อนมาก อร่อย ตอนกินอะไม่เหม็นเลย แต่ว่าตอนที่มันทอดอะมันเหม็น แต่ว่าตอนกินอะไม่เหม็นเลย อ๋อ มีคนเรียนแบบทำตัวเป็นหุ่นยนต์ แล้วคนเขาก็มามุงดูกัน สวยนะ อันนี้ก็คือเดินเข้ามาข้างในแล้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ก็คือประตูใหญ่ เดินเข้าไปก็จะแบบเป็นเมืองเก่าเมืองโบราณอะไรพวกเนี้ย นี่นะคะ อันนี้คือเข้ามาข้างในแล้วคิมรู้สึกว่าที่จีนมันจะมีอย่างนี้เยอะมากที่แบบว่าเป็นเมืองโบราณอะคิมชอบนะเวลามาเมืองโบราณของที่จีนอะรู้สึกว่าข้างในมันจะแบบเหมือนเราหลุดเข้าไปในหนังเรื่ององค์หญิงกำมะลออะไรพวกเนี้ย ซึ่งของพวกนี้มันจะเยอะมาก เขาบอกว่าที่นี่ไม่ใช่สุทธิโคนนะ เขาบอกว่ามันคือจตุจักร คือพี่คนนั้นเขาชอบไปไทยแล้วเขาบอกว่าที่นี่มันเหมือนจตุจักร แต่ว่าตอนนี้คือมันอากาศหนาว ก็เลยว่าถ้ากินไอติมตอนนี้ก็ น่าจะแข็ง คือความจริงอะมันกินมันกินได้ เพราะว่ามันไม่ได้หนาวมากขนาดนั้น ถ้าเกิดว่าคิมกินไอติมตอนนี้คิมน่าจะเป็นหวัด เพราะว่าตอนนี้ก็คือแบบเริ่มมีความเริ่มที่จะเป็นหวัดแล้ว เพราะว่าตอนเมื่อเช้าตื่นมาก็แบบว่ามีน้ำมูกนิดหน่อย ก็ถ้าเกิดว่ากินเข้าไปอีกก็น่าจะเป็นหวัดแบบโดยสมบูรณ์ ที่นี่ขาย base น้ำซุปเยอะมากอะที่มันเป็น base น้ำซุปหม้อไฟอะแล้วคือหอมทุกร้านเลยอะคนเยอะมาก อุ้ยแป้งอันนี้คือน่ากินสุดๆเลย นี่แป้งอันนี้คือน่ากินมาก มันดูแบบต้องกรอบแน่ๆอะมันคือข้างนอกจะเป็นแป้งพับแล้วข้างในก็จะเป็นแบบเนื้อวัว เอ้ยในที่สุดได้เห็นแล้ว ไอ้ที่มันจะเป็นเต้าหู้ที่มันจะแบบเป็นเต้าหู้ขนอะของจริงคือน่ารักมากอะมันดูเป็นผ้าห่มอะมันไม่ดูเป็นเต้าหู้อะแล้วเขาก็จะเอามาแบบผสม mix กับพวกเครื่องเทศต่างๆ แล้วก็หมักไว้ประมาณ สิบห้า วันแล้วค่อยกินกับข้าว ตอนนี้เราอยู่ในสถานที่ทำถ้วยชามนะคะ ก็คือเขาจะมีแบบเป็นรูปให้แบบว่าเล่าเรื่องว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาทำจานชามอะไรที่นี่พวกนี้ เดี๋ยวจะพาเขาไปดูข้างในกัน อันนี้ที่เข้ามาข้างในก็จะแบบเป็นประมาณนี้นะคะ ก็คือจะแบบมีถ้วยจานชามขาย แต่ว่าคือที่สะดุดตาก็คือตรงนี้ตรงกลาง community นี้ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไร เรียกว่าตรงกลาง community นี้ละกันก็จะมีแบบเป็นต้นไม้ใหญ่ เขาให้มาแบบขอพรเรื่องความรักกับต้นไม้นี้ได้ แต่สำหรับเราเราไม่ต้องขออยู่แล้ว แค่นี้เกิร์ก็รักหัวปักหัวปั๊มละ นี่อันนี้คือถ้วยชามของเขา ก็คือแบบจะมีแบบครบหมดเลยแบบเป็นจอกเหล้าพวกแก้วชาอะไรพวกเนี้ยเออวิเป็นแก้วชาที่สวยมาก ข้างในมันก็จะมีแบบว่าเป็นลายที่สวยขึ้นอะไรอย่างงี้ แบบว่าลายที่เข้าใจยากเอออารมณ์แบบให้อารมณ์แบบราชวงศ์ราชวงศ์วิสวยมากวิอันนี้สวยมาก มีเป็นกลอนเขียนชีวประวัติของแก้วชาอะไรพวกนี้ อารมณ์เหมือนเป็นแม่กำปองเลยอะพอมองจากมุมเนี้ย ตรงแถบนี้ก็จะมีเป็นร้านเช่าชุดให้ใส่แบบเป็นชุดกี่เพ้าชุดจีนอะไรพวกนี้ด้วย ทุกคนก็สามารถมาแบบเช่าชุดถ่ายรูปได้ ซึ่งเขาบอกว่าราคาเช่าชุดที่นี่ก็ไม่แพงด้วยตรงนู้นเห็นทางแล้วแบบว่าท้ออะไม่ชอบบันได ไม่รู้ว่าทุกคนจะขึ้นกันไหม แต่ถ้าเกิดว่าทุกคนขึ้นทีจะนั่งเล่นข้างล่าง ยิ่งเดินมาชั้นบนยิ่งเหมือนแม่กำปอง จริงๆนะ มันแบบมีความใกล้เคียงกับแม่กำปอง แต่ว่าของก็จะแบบเยอะกว่า ตอนนี้เราเข้ามาในร้านชานะคะ มานั่งจิบชากันสักหน่อย อันนี้ก็คือจะมีแบบเป็นชั้นบนด้วย อารมณ์เหมือนมาบ้านเพื่อนอะทำไมเห็นเรารู้สึกแบบว่าเหมือนในบ้านของแฮกริดเลยอะอะไรอะไรก็แฮร์รี่พอตเตอร์ไปหมด มันมีเป็นข้างนอกด้วย ข้างนอกก็จะเป็นแบบนี้ ที่นี่มี Pop Mart ด้วยอะอันนี้ก็จะถึงทางลงแล้ว ที่ที่ตรงเมื่อกี้คิมบอกไม่อยากเดินขึ้นมา เมื่อกี้คิมเดินขึ้นมา แต่ไม่ได้เหนื่อยนะ มันแค่แบบว่า มันแค่ดูชันเฉยๆ แต่ว่ามันไม่ได้ชัน อุ้ยมีนาจาด้วย อุ้ยมีนาจาด้วย อุ้ยเหมือนมาก อันนี้นาจาใหญ่ อันนี้นาจาน้อย ตอนนี้คือกำลังเดินผ่านที่มันเป็นโซนหม้อไฟ คนขอพรเรื่องความรักอะไรเยอะขนาดนั้นนะแล้วคนขึ้นไปผูกตรงนั้นได้ไงก่อน เยอะมาก อ๋อเนี่ยเขาเขามีขายตรงนี้ เราจะมาผูกก็ได้ มีเขย่าเซียมซีด้วย อุ้ยอันนี้น่ากิน ตอนนี้คือมองอะไรก็น่ากินไปหมดเลย เพราะว่าตอนนี้คือหิวอยู่ มองอะไรก็คือแบบดูอยากกินไปหมด แต่ว่าก็คือไม่ได้ซื้อสักอย่าง เพราะว่าตอนเย็นต้องเก็บท้องไปกินข้าวเย็นนะคะ เพราะว่าข้าวเย็นคือพอสอเขาจองไว้เป็นร้านอาหาร ที่แบบว่า exclusive มากๆ แล้วก็เขาบอกว่าปกติแล้วอ่ะจองคือจองยาก แต่ว่าอันนี้คือเขาจองได้เพราะว่าเขามีเพื่อนที่ทำงานที่เมถวนเขาก็เลยว่าแบบมีสิทธิ์จองอะไรที่แบบเร็วกว่าคนอื่นอะไรพวกเนี้ย เมื่อกี้เกิร์เรียกดังมาก เมื่อกี้คือคิมเดินอยู่ข้างหน้าแล้ววันนี้เกิร์เรียกดังมาก ให้มาถ่ายรูปกับอันนี้ มันคือใบทะเบียนสมรสของจีน แต่ว่าคือของจีนกับเกยคือยังไม่ได้รับใบทะเบียนสมรสของที่จีน แต่ว่าเรารับที่ไทยแล้ว ก็มาถ่ายไว้เป็นใบทะเบียนสมรสยักษ์ ตรงนี้สวยอ่ะ คือมองไปแล้วมันก็จะแบบว่าเป็นถนนคนเดินอะไรเงี้ย อยากถ่ายตรงถนนฉงชิ่งมาก signature ของการมาฉงชิ่งอะคิมรู้สึกว่ามันคือการถ่ายริมถนน เพราะว่าริมถนนมันแบบว่ามันแบบคนพลุกพล่านเยอะอะไรเงี้ยแล้วแบบว่ามันแบบเป็นไฟร้านค้าอะไรพวกเนี้ยเยอะ พอถ่ายจากถนนไปแล้วแบบเห็นพวกไฟร้านค้าอะไรพวกเนี้ยมันก็จะแบบว่าเออดูเป็นฉงชิ่ง ตอนนี้คือเดินชิลมาก พอเรามาอีกฟากหนึ่งคนมันก็จะเดินน้อยลง แล้วก็ตรงฝั่งริมทางเนี่ยก็จะยังมีของอยู่ เหมือนของข้างในนั่นแหละก็แบบว่าของโอท็อปแล้วก็แบบเป็นร้านให้เช่าชุดอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าเดินทั้งวันก็เดินไม่หมด <laughs> เพราะว่าอันเนี้ยก็คือว่าไม่ได้เดินหมด เดินแค่ครึ่งทาง ก็รู้สึกว่าเดินไม่ไหวแล้ว เวลามาอยู่จีนอะคิมรู้สึกว่าคิมกินเยอะมาก แต่แต่ก็กลับไปไทยทุกครั้งอะก็คือผอมลงทุกครั้งเลย เพราะว่าเดินเยอะมาก ก็เล่าให้ฟังว่าที่นี่ทำไมเรียกสือจี้โขมมันคือทำเครื่องพาหนะอะไรพวกเนี้ยที่แบบว่าเป็นพวกเครื่องดินเผาอะไรพวกเนี้ยที่นี่เขาก็เลยเรียกว่าสือจี้โขมมันก็คือแบบว่าเป็นสถานที่ที่ใช้ในการทำจานชามอะไรพวกนี้ อันนี้คือไม่รู้ว่าเขาทำอะไรอ่ะ แต่ว่าคือเหมือนแบบจะทำเป็นธีม Alice in Wonderland อ่ะอุ้ยเสียดายเสียดายยังทำไม่เสร็จอยากเข้าไปดู เจอฉาจีพอดีนะคะ ก็มาแวะซื้อเหมือนเดิม คิมชอบกินมากเลยอะคิมชอบกินฉาจีมาก เพราะว่าอยู่ไทยหาซื้อไม่ได้ เพราะอยู่ไทยมันต้องแบบ กินเฉพาะแค่ที่เซ็นทรัลเวิลด์แล้วที่เซ็นทรัลเวิลด์คนก็ต่อคิวเยอะ อยู่จีนมันแบบว่ามันไม่ต้องต่อคิว แล้วมันก็แบบมีทุกที่อ่ะ และอีกอย่างที่ชอบมากๆก็คือมันมีแคลบอก อย่างอันที่คิมกินอ่ะมันแบบแค่ร้อยยี่สิบแคลอ่ะ คือแคลน้อยมาก น่ารักมากเลยอ่ะ มันมีเป็นคอลเลกชันวันวาเลนไทน์อ่ะ อันนี้มันเป็นแบบหมอนรูปหัวใจอ่ะ แล้วก็เป็นกระเป๋าสีชมพูหมดเลยน่ารัก นี่อันนี้ของเรานะคะ เราสั่งเป็นแก้วเล็กไป accessory จีนสวยมาก แล้วร้านใหญ่มากด้วย อันนี้เขาอนุญาตให้ถ่ายได้นะคะ ก็เลยว่าเข้ามาถ่ายเล็กน้อย กำไลนี้สวยมาก ดูรู้เลยว่าแบบเป็น signature ของจีนอะอะไรพวกเนี้ยเขาบอกว่าอันนี้มันคือธนาคารสมัยก่อน ที่แบบว่าก็คือว่ามันคือที่เก็บเงินนั่นแหละของสมัยก่อน ก็คืออารมณ์แบบเป็นธนาคารของสมัยก่อนนี่แหละ โอ้โห oh my god ต้องเป็นจักรพรรดิปะเนี่ยถึงจะแบบมีห้องนี้เป็นห้องเก็บเงิน มีธนบัตรด้วยเหรอ อ๋อ น่าจะธนบัตรสมัยก่อน เพราะไม่เคยเห็นนานแล้ว อันนี้คือห้องดื่มชานะคะ แล้วก็จะมีแบบเป็น accessory หรือมีของขายวางไว้ตรงนี้ด้วยแบบว่าให้ลูกค้ามานั่งดื่มชาแล้วก็แบบว่าเลือกซื้อของ
ลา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 
อันนี้คือเขาทำเส้นสดทำออกมาแล้วเส้นก็จะเป็นแบบนี้นะคะส่วนล่าเฟินค่ะ มันมีร้านที่ขายเสื้อผ้าแบบนี้จริงๆอะที่แบบเป็นเสื้อผ้าแบบสาวชาวไร่อะอุ้ยน่ารักอะเหมือนหลุดออกมาจากในการ์ตูนเลยอะเดินเสร็จแล้วเรามาทานข้าวที่ร้านนี้กันนะคะ เหล่าการเจีย อันนี้คือพอสอเขาจองที่ไว้ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกัน แต่ตอนนี้คือรอถามเขาอยู่ว่ามันคือโต๊ะตรงไหน ยังไม่มีใครส่งข้อความมา แต่ว่าคือเขามารอข้างในกันแล้ว ร้านคนเยอะมาก ธุรกิจน่าจะดีเนี่ยเนี่ย ร้านนี้ก็คือว่าเป็นร้านขึ้นชื่อของที่ฉงชิ่งนะคะ ก็คือดูจากข้างนอกได้เลยว่าคนจะเยอะมากๆ ซึ่งแค่เข้ามาในร้านอ่ะกลิ่นพริกก็ตีขึ้นจมูกเลย รู้เลยว่าแบบต้องอร่อย รู้เลยว่าแบบว่ารสชาติต้องแซ่บ อันนี้เป็นชามะนาวหุยแล้วดูตรงน้ำแข็งดีเขาทำมาเป็นรูปเอตัวเซียวหลงเซียเท่มาก เพราะว่าร้านนี้ที่ขึ้นชื่อของเขามันก็คือเซียวหลงเซียเซียวหลงเซียมันก็คือไอ้กุ้งตัวนี้ แต่ว่าอันนี้ก็คือเขาทำมาเป็นแบบว่าเอาตัว lemon tea เอาไปแช่ในแบบช่อง freeze แล้วก็ทำเป็นรูปน้ำแข็งที่เป็นรูปเซียวหลงเซีย อันนี้ก็กุ้งมังกรน้อยเหมือนกัน แต่แค่ว่าทำเป็นอีกรสนึง อันนี้คือแบบเป็นรสกระเทียม อีกอันนึงก็คือจะเป็นรสมาล่า อันนี้อาหารเริ่มทยอยมาแล้วนะฮะ อันนี้น่ารักมาก เป็นเสี่ยวหลงเซียที่เป็นสีชมพูอ่ะเมื่อกี้ของคิมก็คือจะเป็นสีส้มใช่ปะอันนี้เป็นสีชมพูน่ารักกว่าอีก น่ารักอ่ะ นี่เป็นเท้าไก่นะคะ อันนี้คือแบบดูรสเข้มข้นมากเลยอ่ะ อันนี้หัวเป็ด หัวเป็ดมาล่า แล้วคือน่ากินทุกอันเลยอ่ะ อันนี้ก็คือเป็นอาหารของเสฉวนนะคะ ซึ่งก็จะแบบออกรสเผ็ดนิดนึง ซึ่งคิมชอบอาหารเสฉวนมาก เพราะว่าอาหารเสฉวนเป็นอาหารที่แบบว่าเข้ากับปากคนไทย เดี๋ยวอันนี้จะลองกินเครื่องดื่มเป็นของพอสอนะคะ อันนี้อร่อย เอ้ย อันนี้เหมือนชามะนาวของไทยเลยอ่ะ มันมีความแบบเป็นกลิ่นชาของไทยอ่ะ เหมือนของไทยเลยอ่ะ เหมือนไอ้ที่แบบเป็นชาชักแล้วเอามาทำเป็นชามะนาวอ่ะ เหมือนเลย อันนี้เดี๋ยวจะมาลองแบบเป็นสีชมพูด้วย สีชมพูก็อร่อยเป็นลิ้นจี่เฮ้ยมันรสชาติเหมือนของไทยมากเลยอะ ไม่ได้ชื่อว่าชาไทยแต่คือทั้งสองอันอะรสชาติเหมือนแบบเครื่องดื่มของไทยเลยอะเหมือนลิ้นจี่แบบกาโตะอะอร่อยอร่อยอร่อย
这个
คือวันนี้คิมกินแบบน้ำหวานเยอะมากอันนี้ก็คือกินชานมไปแล้วแล้วก็ไม่กินชามะนาวอีกลองชิมจากเท้าไก่กันก่อนเลย
这个还好是不辣啊这个。
นี่ อันนี้เท้าไก่ดูเปื่อยมาก
中间这个
อันนี้อร่อยรสชาติเข้มข้นแต่ว่ามันไม่ร้อนอะนึกว่ามันจะร้อนมันควรจะร้อนปะ หรือมันเป็นอาหารจานเย็นเหรอ
不管是
นี่อันนี้คือโคฟุยจีหรือก็คือน้ำลายไก่แต่มันไม่ใช่น้ำลายไก่จริงนะแต่ว่าชื่อของเมนูมันอะคือชื่อน้ำลายไก่ก็คือจะเป็นไก่แบบในเอ่อน้ำยำหม่าล่าอันนี้อร่อยเมนูนี้มันคืออาหารจานเย็นนะเพราะฉะนั้นมันก็จะเย็นๆอร่อยอร่อยมันจะแบบหวานๆเผ็ดๆเค็มๆอ่ะอันนี้คือเนื้อวัวผัดผักชีนะคะเนื้อวัวนุ่มมาก
有小勺子吗？
อันนี้เป็นเนื้อทอดแบบไม่รู้ว่ามันทอดกับอะไรมันหน้าตามันเหมือนก้านพริกหัวเจียวอ่ะ อันนี้ก็อร่อยอ่ะทำไม
烤牛蛙。
อันนี้กบย่างน่ากลัวมากมาเป็นตัวเลยอ่ะอันนี้เกลือกินแล้วกัน
反正
อันนี้อร่อยคือไอ้ผงที่เขาราดมาข้างบนอ่ะอร่อยมากเลยอันนี้คือหัวเป็ดนะคะ
因为我们这边的气候就偏潮湿一点，所以你会看到重庆的。
คืออาหารวันนี้อร่อยหมดเลยเพราะว่ามันแบบเป็นอาหารเผ็ดอะไม่ได้กินอาหารเผ็ดมานานมากแล้ววันนี้ได้กินอาหารเผ็ดสักที
一会儿辣，这刚腿。
คือรู้ว่าจะได้มาฉงชิ่งอะคือดีใจมากเพราะว่ารู้ว่าจะได้มากินอาหารอร่อยฉงชิ่งอะอาหารอร่อยเยอะมันเป็นอาหารที่แบบคนไทยกินแล้วชินอะตอนนี้คือกินเสร็จแล้วนะคะคือเมื่อกี้แบบบนโต๊ะอาหารเขาก็แบบเล่าประวัติพวกอาหารเสฉวนอะไรเงี้ยให้ฟังว่าเออทำไมผู้หญิงเสฉวนแบบกินอาหารพวกนี้แล้วทำไมแบบสิวไม่ขึ้นทำไมคนเสฉวนแบบผิวดีอะไรพวกเนี้ยเออก็ได้ความรู้ไปอีกหนึ่งแมตช์แล้วก็เขาบอกเกี่ยวกับประวัติร้านนี้ด้วยคือร้านนี้คือเขาเปิดมาตั้งแต่แบบว่าปีหนึ่งเจ็ดคือเขาบอกว่าไม่ได้เปิดแต่คือตั้งแต่ที่เขารู้อ่ะคือประมาณแบบปีหนึ่งเจ็ดก็คือเริ่มเปิดแล้วซึ่งแต่ก่อนจะแบบเป็นร้านเล็กๆเลยแต่ตอนนี้คือมาแบบขยายจนมาเป็นแบบหกสาขาแต่ละสาขาเป็นสาขาที่แบบใหญ่ๆแล้วก็คือส่วนมากทุกสาขาจะแบบคนเต็มทุกสาขาเลยหรือถ้าแบบเป็นสาขาที่แบบดังกว่านั้นก็จะแบบถึงขั้นแบบมีคนต่อคิวอะไรเงี้ยอย่างวันนี้ที่คิมมาข้างหน้าก็มีคนต่อคิวอยู่ด้วยซึ่งมันอร่อยจริงๆนะมันอร่อยแบบมากๆคือกินอาหารเสฉวนมาหลายที่ซึ่งที่เนี่ยคิมรู้สึกว่าอร่อยที่สุดตั้งแต่ที่คิมเคยกินมาแล้วเผ็ดแบบสะใจอ่ะเผ็ดแบบ เผ็ดแบบอร่อยคือมันไม่ได้เผ็ดอย่างเดียวแต่มันแบบมีรสอื่นเข้ามาด้วยอ่ะมันก็เลยแบบทำให้แบบว่า รสชาติมันยิ่งแบบเพิ่มพูนเข้าไปอีกอร่อยมากชอบก็ถ้าเกิดว่าใครมาฉงชิ่งก็มาร้านนี้ได้นะคะก็ตามชื่อร้านที่คิมถ่ายให้ดูเลย นี่ตอนนี้เราอยู่ที่แบบเป็นจุด signature ของเขาแล้วซึ่งตอนนี้มีแต่คนเข้ามารุมบอกว่าถ่ายรูปด้วยไหมถ่ายรูปด้วยไหมคือตามที่ชาวเน็ตบอกจริงๆว่าจะมีตากล้องมาถามตลอดว่าถ่ายรูปไหมถ่ายรูปไหมแล้วก็แบบเก็บเงินอะไรเงี้ยความจริงจะให้เขาถ่ายก็ได้นะเพราะว่ามันราคาไม่ได้แพงแต่คือว่าก็ไม่ได้อยากได้รูปอะไรก็เลยว่าไม่ได้ใช้บริการนะคะ นี่คือไฟไหม้มากเพราะว่าไฟอ่ะมันจะดับตอนห้าทุ่มซึ่งตอนนี้มันใกล้จะห้าทุ่มแล้วเมื่อกี้ก็คือรีบจอดรถรีบลงมาแล้วก็รีบมาถ่าย
等一下，我换块电池，你往后倒一点点。哎，对对对对。
ตลกอะถนนฉงชิ่งคือตลกมาก แบบว่าเมื่อกี้คิมขึ้นมาจากชั้นหนึ่งก็คือขึ้นมาชั้นสิบสองแล้วพอขึ้นมาชั้นสิบสองมันกลายเป็นชั้นหนึ่งคือชั้นซ้อนชั้นเวอร์คือเมื่อกี้กดลิฟต์ขึ้นมาชั้นสิบสองแล้วดูข้างหลังคือเป็นถนนแบบว่าเป็นชั้นหนึ่งแล้วทีนี้ขำมากคือว่าเหมือนมีคนรู้ทันพอขึ้นมาปุ๊บเขาพูดเลยว่ายินดีต้อนรับสู่ชั้นหนึ่งค่ะทั้งที่เรากดมาชั้นสิบสองโอ้ยเหนื่อยอยู่จีนคือเดินเยอะทุกรอบกี้ก็คือเดินขึ้นจากชั้นหนึ่งที่ขึ้นมาจากชั้นสิบสองแล้วตอนนี้ก็มาอยู่ชั้นหนึ่งที่มันเป็นชั้นหนึ่งจากชั้นหนึ่งอีกทีคือเดินขึ้นมาชั้นหนึ่งเรื่อยๆไม่ถึงชั้นบนสักทีคือเมื่อกี้ข้าวที่กินไปเยอะๆรู้สึกว่าตอนนี้ burn หายไปหมดแล้วอยู่จีนคือเดินเยอะมากไม่แปลกใจเลยที่สาวจีนจะผอมเพราะว่ากินแล้วก็เดินกินแล้วก็เดินอันนี้คือเรามาชั้นบนตรงนี้ซึ่งมันก็ไม่ใช่ชั้นบนด้วยมันถือว่าเป็นชั้นหนึ่งของที่นี่แต่มันคือชั้นบนจากที่เรามาเมื่อกี้ตรงรอบๆนี้เหมือนแบบจะเป็นห้างแบบที่เที่ยวอ่ะดูเป็นเหมือนอารมณ์แบบเปจิงลูกอ่ะนี่มีกุชชี่อะไรพวกนี้ด้วยแต่ว่าต้องมาตอนกลางวันตอนกลางคืนมันปิดแล้วตอนกลางวันคิดว่าน่าจะคึกคืนนะแต่ว่าตอนกลางคืนก็คือคนนะพอมีอยู่บ้างก็คือว่าคนไม่ได้น้อยนะแต่ว่าพวกร้านค้าอะไรพวกนี้ก็คือปิดหมดแล้วตอนนี้กลับมาที่โรงแรมแล้วนะคะก็คือแวะมาซื้อของเล็กๆน้อยๆที่ ซูเปอร์มาร์เก็ตข้างล่างโรงแรมอันนี้ก็คือมาซื้อน้ำเพราะว่าน้ำที่โรงแรมมันแบบรสชาติแบบแปลกๆก็เลยว่ามาซื้อเป็นน้ำแร่คือน้ำแร่ของที่จีนมันก็แบบมีขายทั่วไปอยู่แล้วนะมันไม่ได้แบบเป็นน้ำแร่อีเวียงที่แบบแพงๆอะไรพวกนั้นก็คือน้ำแร่ที่นี่ก็จะแบบราคาปกติเลยแบบขวดละแบบสิบยี่สิบอะไรพวกนี้โยเกิร์ตแบบดื่มของที่จีนเยอะมากเลยอะครีมชอบนะแต่แค่ว่าน้ำตาลมันสูงแต่คือถ้าเกิดว่าไม่ห่วงเรื่องแบบน้ำตาลอะคือความจริงมาแล้วมันอร่อยมากตอนที่เรียนอยู่จีนเคยมีเด็กผู้ชายจีนซื้ออันนี้มาจีบแต่ว่าตอนนั้นไม่ได้กินตอนนั้นให้เพื่อนกินเพราะตอนนั้นเพื่อนหิวพอดีตัวเองเลยไม่เคยมีโอกาสกินสักทีว่ามันอร่อยไหมแต่ว่าตอนนั้นที่ผู้ชายให้เป็นสีขาวตอนนั้นที่ผู้ชายซื้อให้คืออันนี้น่ารักมากไวไฟเวอร์ใช้นมจีบสาว